เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะ ทำการประกอบตู้แล้วก็จะส่งมอบงานให้ กับลูกค้าแล้วครับ นั่นก็คือตู้ MDB เมน หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกย่อยห้าสิบ สาม พี ห้าสิบ สามลูกครับ อันนี้ใช้กับร่วมกับหม้อแปลง หนึ่งร้อยหกสิบ เค วี เอ เดี๋ยวเสร็จงานเดี๋ยวส่งให้ลูกค้า เหลืออีกนิดเดียวครับเหลือแค่ เรา ใส่หางปลาเข้า ไพลอตแลมแล้วก็ แค่นี้ก็จะจบแล้วครับเนี่ยครับ ดูรูปทรง โอเคเดี๋ยวเก็บงานเล็กน้อยทำความสะอาดตู้ แล้ว เราจะส่งงานให้ลูกค้าครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ